ความน่ารักของสี่กุมารค่ะ สี่กุมารน้อยของเรา พากันมาบุกห้องแม่ใช่ไหมลูก ส่วนทองทวี พอดีแม่ให้กินขนมค่ะ แม่ให้กินขนม อยู่ด้วยกันเลย แม่แม่เห็นแบบนี้ชื่นใจนะคะ ที่เห็นเด็กๆ เขาอยู่รวมตัวกัน แต่เดี๋ยวสักพักแม่กิ่งก็จะเอาเด็กๆไปนอนแล้วค่ะ ก็จะเอาทองอ้นไปนอนแล้ว แล้วก็ทองพูน ทองพูนตอนแรกแม่กิ่งให้นอนกับแม่กิ่งทีนี้ พอนอนกับแม่กิ่ง แม่กิ่งเผลอหลับน้องกระโดดลงจากเตียง ก็เลยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวน้องกระโดดขึ้นกระโดดลง เดี๋ยวมันไม่ดีต่อขาน้อง แต่ตอนนี้อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นนะลูกนะ นะ ตามติดแม่ค่ะเด็กคนนี้ เหมือนชีวิตเขามีแต่แม่เท่าที่แม่กิ่งดูนะ เหมือนชีวิตเขามีแต่แม่จริงๆค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็ยังไม่ค่อยมีใครเล่นกับเขา เขาก็เลยมีแต่แม่ เดินไปไหนก็เรียกแม่แม่ สำหรับทองอ้นของเรา ทองพูนขอแต่งตัวครับ ขอแต่งตัวก่อนนะครับแม่ครับ แม่แม่ เอฟ ซี เห็นเด็กๆรวมตัวแบบนี้ก็คงดีใจนะคะ คงจะมีความสุขตาม ที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวถ้าอีกหน่อย ถ้าอีกหน่อยเด็กๆหายดีกันแล้วก็คงจะเล่นด้วยกันค่ะ ส่วนทองมณีของเราคงจะเพลีย เล่นทั้งวัน เหนื่อยทั้งวัน ใช่ไหมลูก หนีไปนอน หนีไปนอนแต่งตัวก่อนตรงนั้น พอวิ่งเข้ามาที่ในห้อง เด็กๆก็จะพากันกูเข้ามาในห้องค่ะ และส่วนทองทวีก็จะทำแบบนี้ทุกครั้ง ที่เวลาที่เข้ามาในห้องแม่ และเดี๋ยวทองพูนเขาก็จะดูดคอพี่เขาต่อ เขาจะไม่ดูดผ้าเหมือนทองทวีนะคะ เขาจะดูดตัวพี่เขา ไม่ดูดทองทวีก็ดูดทองมณีค่ะสำหรับทองพูน แต่ทองทองทวีนี่น้องจะดูดผ้า เช้าเย็นเนี่ยน้องจะต้องดูดผ้าค่ะ ถ้าไม่ดูดน้องก็จะร้อง ร้องเรียกแม่ แบบนี้ค่ะ คนหนึ่งดูดผ้า คนหนึ่งดูดตัวใช่ไหมลูก อืม เนี่ยพี่น้องเขาจะดูแลกันไปแบบนี้ค่ะ ไม่มีแม่ก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนี้นะลูกนะ นะพวกหนูไม่มีแม่พวกหนูก็ต้องช่วยเหลือดูแลกันแบบนี้ เนี่ยค่ะความ น่าเอ็นดูของเด็กๆเขา ที่พี่น้องเขาดูแลกันค่ะ สองคนนี้ดูดเอาจริงจังมากค่ะ ดูดจริงจังมาก แล้วทองอ้นล่ะลูกอ๋อทองอ้นเข้ามาเล่นในห้องแม่ใช่ไหม นะคะพี่ทองแท้ก็มา ทองแท้ก็มาครับ ทองมณีก็มาค่ะ ทองอ้นก็มาเหมือนกันค่ะ ไม่เอาเข้ามาเล่นในห้องนอนแม่ค่ะ เดี๋ยวเขาเล่นสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเขาออกไป เล่นนะลูกนะ เดินไม่หยุดเลยค่ะ เดินตรงโน้นทีตรงนี้ที เอ๊ะว่าไงลูก จ๋า จ๋า เออเสียงน้อยๆเนี่ยเด็กน้อยเนี่ย ทำไมล่ะลูก ฮะ ทำไมทำไม นอนสิลูก จ๋านั่งเล่นดีๆนั่งเล่นดีๆ นั่งเล่นดีๆ นั่งเล่นดีๆนะ นอนลงดีๆ อืมนอนอยู่กับแม่นะลูก นอนอยู่กับแม่เรียกแม่แม่ตามติดแม่ค่ะ เมื่อกี้ตอนแม่ออกไปอาบน้ำก็ทำเป็นอยากจะออก พอเห็นแม่เข้ามาก็วิ่งตามเข้ามา แม่แม่เรียกแม่ค่ะ แม่แม่สาวน้อยของเรา เรียกแม่ แม่เอาสองคนนี้อะไรยังไม่เลิกอีก ฮะ คู่นี้ยังไม่เลิกอีกเหรอลูก <laughs> ดูเขาไปยืนค่อมทองพูน <laughs> ไปยืนค่อมทองพูนทำไมอะลูกฮะ โอ้ยเด็กน้อยของเราเนี่ยฮะ เดินค่อมทองพูนตามแม่ค่ะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แม่เดินไปไหนก็เดินตามทองมณีก็เหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย ถ้าจะเริ่มเอาใหญ่แล้วนะเราเหมือนพี่ทองหยดแล้วนะเดินตามมือแม่เนี่ย อืม เนี่ยค่ะเด็กๆ มีความน่ารักความขำขันให้แม่ตลอดเวลา แม้แต่ยามที่แม่จะนอนใช่ไหมลูก ยามที่แม่จะนอนก็ยังมาให้ความสุขแม่ก่อนนอน